Honda Dream หนึ่งร้อยสิบ และ Super Cub สองพันยี่สิบหก คือการกลับมาของรถจักรยานยนต์ ระดับตำนานที่อยู่คู่คนไทยมานานหลายสิบปีไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในครอบครัวการเดินทางในชีวิตประจำวันหรือแม้แต่การเป็นสัญลักษณ์ของวิถีชีวิตแบบเรียบง่ายแต่แข็งแกร่งรถรุ่นใหม่นี้ ไม่ได้เป็นเพียงการสืบทอดตำนานแต่ยังเป็นการพัฒนาให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ที่เน้นทั้งความประหยัดความทนทานและดีไซน์ที่ผสมผสานระหว่างความคลาสสิก และความทันสมัยได้อย่างลงตัวในด้านการออกแบบ Honda Dream หนึ่งร้อยสิบ Super Cub สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษาเส้นสายที่คลาสสิก และเป็นเอกลักษณ์ใหม่ นาว่าจะเป็นไฟหน้าทรงกลมที่สะท้อนความเป็น Super Cub ดั้งเดิม หรือโครงสร้างตัวถังที่ดูเรียบง่ายแต่แข็งแรงอย่างไรก็ตาม Honda ได้เพิ่มลูกเล่นใหม่ๆ เช่นไฟหน้าและไฟท้ายเลดที่ให้ความสว่างคมชัด พร้อมกับหน้าปัดดิจิทัลผสมอนาล็อกที่ใช้งานง่ายรวมถึงสีสันใหม่ที่สดใส และสะดุดตาเหมาะทั้งกับคนรุ่นเก่า และคนรุ่นใหม่ที่อยากได้รถที่มีทั้งสไตล์และความคลาสสิก หัวใจสำคัญของ Dream หนึ่งร้อยสิบ Super Cub สองพันยี่สิบหก คือเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี รุ่นใหม่ ที่ผ่านมาตรฐานไอเสียระดับสูง ให้สมรรถนะที่ดีขึ้น แต่ยังคงความประหยัดน้ำมันอย่างเหนือชั้น พร้อมระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม ไฟ ที่ควบคุมการเผาไหม้ได้แม่นยำ ทำให้การขับขี่ ทั้งในเมือง และทางไกลราบรื่น ไม่สะดุดอีก ทั้งยังลดการปล่อยมลพิษ ให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ตามมาตรฐานสากล ความทนทานก็ยังคงเป็นจุดแข็งเหมือนเดิมเหมาะกับการใช้งานหนักไม่ว่าจะเป็นการบรรทุกของหรือการใช้งานในชีวิตประจำวัน Honda ใส่ใจรายละเอียดเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้ขับขี่ไม่ว่าจะเป็นเบาะนั่งที่ถูกออกแบบใหม่ ให้นั่งได้นุ่มขึ้นระบบกันสะเทือนที่ปรับปรุง เพื่อรับแรงกระแทกได้ดีขึ้น และพื้นที่ใต้เบาะที่สามารถเก็บของได้มากกว่าเดิมนอกจากนี้ยังมีจุดเด่นคือความสูงเบาะที่พอดีทำให้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงสามารถขึ้นขี่ได้อย่างมั่นใจการบังคับเลี้ยวที่เบาและคล่องตัวเหมาะกับถนนในเมืองที่การจราจรหนาแน่น Dream หนึ่งร้อยสิบ Super Cub สองพันยี่สิบหก จึงเป็นเพื่อนคู่ใจที่ตอบโจทย์การเดินทางทุกแบบ Honda Dream และ Super Cub ไม่ใช่เพียงแค่รถจักรยานยนต์ แต่คือส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตคนไทยที่มีมาตั้งแต่รุ่นนพ่อรุ่นแม่รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก นี้เป็นการสืบสานความเชื่อมั่นจากผู้ใช้ทั่วโลกกว่า หนึ่งร้อย ล้าน คันที่ถูกขายออกไปในหลายทศวรรษที่ผ่านมา พร้อมยกระดับมาตรฐานใหม่ ให้สอดคล้องกับโลกยุคดิจิทัล และความต้องการที่เปลี่ยนไป Honda Dream หนึ่งร้อยสิบ Super Cub สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่เพียงแค่ยานพาหนะแต่คือสัญลักษณ์ของความเรียบง่ายความทนทาน และความผูกพัน ที่ยืนยาวตลอดกาล